ชื่อป๊อปนะครับ เป็น co-admin ของกลุ่ม บี ที เอฟ หรือว่า BIMMER Thailand Family ครับ จริงๆ มันเริ่มจากว่าพวกผมอยู่ในกลุ่ม BMW เอฟ สามสิบ กันนะครับ ตอนนั้นก็มีอยู่หลายร้อยคน เราคุยไปคุยมาไปกินข้าวกันบ่อย เรามีmeeting กันบ่อย เราคิดว่า เอ๊ะ เราน่าจะตั้งกลุ่มของเราเองนะครับ ตั้งใจว่ากลุ่มใหม่เนี่ย เราจะมีรถ BMW ทุกรุ่นนะครับ ทุกคนสามารถอยู่ด้วยกันได้ สุดท้ายก็แยกออกมาตั้งชื่อว่า BIMMER Thailand Family
My name is Mark, Mark McLean, originally from Scotland, uh, but living for the last twenty years in Bangkok. So I have a, another friend that I met at a B M W event. He told me about B T F, the BIMMER Thailand family, so I joined the group uh, through my friend. The group is great because it's got people of different age, they all have different things they love to do, but one thing in common, everybody loves B M W. Um, and it's great fun when we hang out with the group.
ก็ความสัมพันธ์ของกลุ่มจริงๆ สมาชิกตั้งแต่เริ่มต้นแทบทุกคนก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็จะต้องบอกว่ามีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คือมันจะมีสมาชิกกลุ่ม แล้วมันก็จะมีบางสมาชิกที่เราเจอกันบ่อยๆ มีนัดกินข้าวกัน meeting กันคุยเรื่องรถกันหรือ active กันบ่อยๆ เหมือนครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ กลุ่มไลน์ตอนนี้น่าจะมีประมาณ พันหกร้อย คนละ แต่ว่า active อยู่จริงๆผมว่าก็เยอะนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีจำนวนคนเยอะที่สุด แล้วก็ Active User เยอะที่สุด ความประทับใจตอบยากเลยนะครับ เพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์มาก แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าก่อนโควิด กลุ่มเราเคยมีจัด meeting เคยจัดไปพัทยาครับ เป็น day ที่ไปพัทยาด้วย แล้วก็มีไปค้างคืนที่เขาใหญ่ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่น่าประทับใจที่สุดของกลุ่มแล้วนะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยพอเราเริ่มรู้จักกับ BIMMERMEET เราก็เริ่มไปจอยกิจกรรมกับ BIMMERMEET ไม่ว่าจะเป็น BIMMERMEET หรือว่า Bimmer Race กลุ่มผมก็มักจะไปเข้าร่วมเสมอครับผม
เอาใจช่วยให้ได้ ยี่สิบเจ็ด ต้นครับ นี่ครับถ่ายสไลด์ดีครับ ไปดี
When I was a kid growing up, I have poster of M three on the wall. I love it so much. So my dream car one day is to buy an M three. Uh, lucky enough now I can have an M four. It comes down to events like this, where we get to share story about B M W, about our car. Uh, like my first car was a B M W, so I love it. And it's great fun showing my car to other people. Other people show me how they can do, uh, what their car. So, uh, the, the group bring us all together. That's the best part.
ผมว่ามันน่าจะเกิดจากทุกคนชอบและรักใน BMW นะครับรถ BMW แล้วก็ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบขับรถนะฮะแล้วก็จะมีบางคนที่ชอบแต่งรถทำรถนะครับทำรถให้ขับดีขึ้นแรงขึ้น ถ้าแต่งรถคนเดียวขับรถคนเดียวมันไม่สนุกนะครับพอมันมี community เรามาเจอกันเรามาคุยกันมันมันมีมันมีความสุขมากขึ้นเยอะครับอันนี้ผมว่ามันคือ passion ของกลุ่มนะครับ